สวัสดีครับ
ครับ
ก็มาพบกับรายการอาชีวะทัวร์ลงนะครับผม กับ EP ที่ 5 อันนี้มาคุยกันช่วงนี้มาคุยกับพี่หนุ่มเรื่องของสะสมของพี่หนุ่มนะ ก็น่าจะเป็นของสะสมตั้งแต่ตอนเรียน
ครับครับ
แล้วก็หลังจากที่จบจากการเรียนแล้วแล้วก็มาทำงานนะครับ
ใช่ใช่ฮะ
ทั้งที่ ตามคืนรั้วกลับมา แล้วก็จากที่พี่ๆคนนู้นคนนี้คนนั้นทำถูกไหมพี่
จริงๆน่า จะเป็นตอน หลังเรียนมากกว่าเพราะตอนเรียนผมน่าจะให้เขาไปหมดเลย
ไม่ค่อยมี อ๋อ ให้ไปหมดแล้ว ใจดีพี่
<laughs>
โอเค อันนี้คือของสะสมของพี่หนุ่มบางส่วนดีกว่าเนาะ
ครับ ครับครับ
ก็มาดูกัน พี่ ถ้าผมถามนะ
ครับ
พี่ชอบชิ้นไหนสุด ได้หยิบมาไหมพี่ ตัวนี้เหรอพี่ ตัวนี้พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมพี่
ถ้าประวัติแต่ผม จำประมาณน่าจะรู้ประวัติมากกว่าผมรุ่นนี้ผมว่า
ก็อย่างนี้ละกัน อันนี้เป็นแหวนที่ทางกาญจนา พี่901แกเป็นคนจัดทำ
ครับ
ก็เป็นแหวนรวมนะครับ ระหว่างกาญจนากับเทคนิคมินบุรีนะครับผมก็จะเป็น ด้านขวานี่ก็จะเป็นองค์พ่อ ยืนถือไม้วาถือดิ่ง ถือฉาก แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นองค์พระวิษณุกรรมนั่งถือดอกบัวนะครับ แล้วก็มีพลอยสีแดง นะครับ ตรงกลางก็ limited เหมือนกัน เพราะว่าเขาทำจำกัดชิ้นเนาะพี่เนาะ
ครับน่าถ้ารู้มาเขาบอกเขาจำกัดชิ้นน่าใช่
ใช่ตอนนี้ผมมีวงหนึ่งนะพี่ ก็มีคนมาขอเคยมีคนมาขอแลกขอซื้ออยู่แต่ผมไม่ได้ให้ไปไม่ได้อันนั้นไป
<laughs>
แล้วก็มีวงแล้วก็มีชิ้นไหนอีกพี่ที่พี่ว่ายากๆเลย ได้มายากๆครับผม
ได้มายากๆของผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยยากผมแปลกนะรุ่นพี่ส่วนใหญ่จะ ยื่นให้ผมเองโดยบางคนไม่รับ เออพี่ให้ไปดูแลต่อแล้วประมาณ
ก็คือถ้าให้ผมเดานะพี่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่รุ่นพี่ให้หลาย ๆ คนให้มาโดยที่แบบว่าอยู่ดีก็ให้
ใช่ใช่ครับ
ก็คือหนึ่งการที่เขาจะให้ของให้สักคนเนี่ยเขาดูจาก นิสัยใจคอ
อันนี้ผมไม่รู้นะ
ผมว่าใช่เหมือนผมอะผมจะให้ของน้องสักชิ้นอะผมดูจากนิสัยใจคอเขาดูแลของเราได้ไหมเขารักจริงๆไหมเขาสะสมจริงๆไหมไม่ได้เอาของเราไปปู้ยี่ปู้ยำหรือเอาไปขายต่อ
ครับ ใช่
ถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ประมาณนั้นเขาเลยให้อย่างผมเนี่ยแล้วอย่างพี่หนุ่มขอนะผมก็ให้นะเพราะผมรู้นิสัยใจคอพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มเป็นคน
ใช่ประมาณนั้น
รักศรัทธาพระวิษณุกรรมนะครับสะสม
อ่าน่าจะประมาณนั้นคนที่ให้ส่วนใหญ่เขาให้มาครับ
โอเค แล้วก็มี แล้วก็ ชิ้นไหนเก่าสุดพี่ ที่อายุอานามเก่าสุดเลยอะพี่ว่าในของที่พี่มีเนี่ย มีไหมครับ
ถ้าเก่าสุดนะผมว่าก็ต้องน่าจะ น่าจะหรือเปล่า น่าจะอันนี้ถ้าผมว่านะ
ตัวนี้เป็นเข็มเนาะ
ครับ เข็มตัวนี้เป็นของ ไฟ20 มิล54
คนริมรั้วไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อ ก็คือ
ถ้าตามที่พูดง่ายคือตามที่พี่จิเล่าให้ฟังอะคือว่า แกไปทำแล้วทีนี้ตอนไปเอาแล้วก็เกิดมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วก็ไม่ได้แจกทั้งรุ่นเลยไปอยู่ที่พี่คนใดคนหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ทั้งหมดเลย แล้วทีนี้ตอนเริ่มชมรมอาสา พี่คนนี้ก็เป็นคนเอาเข็มเนี่ยแหละมาให้พี่จิเพื่อเอาไปขายทำชมรม
อ๋อเพื่อเอาเงินอะมา
ชมรมบอลชมรมบอลอ่ะ
เพื่อเอาเงินมาทำชมรมมินบุรี FC หรือในช่างมินบุรี
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อโอเค
แต่ถ้าความนานคือทำตั้งแต่ตอนพี่จิเรียน
อ้าวเหรอพี่
ใช่
โอ้
ต้องถามพี่จิ
30 ปีได้ไหมนะพี่
54ตอนนี้83ใช่ได้ได้ได้
ได้เนาะ 30 ปีได้20-30
ได้ครับได้
ปีได้ อืม แล้วก็มีชิ้นไหนบ้างพี่ที่พี่อยากแบบ ที่พี่ตามมายากๆอ่ะมีไหมมีแบบหรือมีเรื่องอะไรฮาๆในการตามไหมพี่ตอนที่ตามตอนที่พี่แบบไปหามาพี่
เดี๋ยวผมขอดูชัดๆกันนะเพราะมันมีสองหัวที่เหมือนกัน
ครับ
หัวแท้แล้วก็มันมีหัวหนึ่งที่ผมไปแลกคืนมา ส่วนอีกหัวหนึ่งอันนี้หัวนี้รุ่นพี่ให้ใช่แล้ว อ่ะอันนี้สภาพครบ อ่ะ ทำไมหัวนี้ถ้า
นี่นะครับผม
ได้คืนยากนะอันหัวเนี้ย ผมโชคดีคือมีเพื่อน เอาหัว อิน82กอมาให้ ซึ่งตอนนั้นเราเองก็ไม่รู้หรอกว่าแท้ไม่แท้เพราะว่าเราไม่ทันพี่
เขามาให้พี่อยู่ดีมาให้พี่เลย
ใช่ใช่
แล้วพี่ก็
เพราะว่าเขาเหมือนเขารู้ว่าผมชอบเก็บอะไรพวกเนี้ยเขาก็มาให้
อ่าแต่เขาไม่ได้มาไงอะไรไม่รู้
ก็มาเอามาเหมือนว่า ได้มาจากผมไม่ชัวร์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ครับเอาหัวอินทระมาให้พี่เสร็จปุ๊บแล้วพี่เอาหัวอินไปทำไงต่อ
ใช่ ไปช่วงนั้นคือ เฟซเริ่มมีการซื้อขายมีการแลกของเด็กช่างกันแล้วเริ่มมีแล้วผมก็ลองแต่ผมมันไม่รู้หรอกว่าหัวนี้หัวแท้หรือหัวไม่แท้
ตลาดเด็กช่าง อ่า
รู้สึกว่าช่วงนั้นน่าจะเป็น พี่เหลนหรือเปล่าช่วยเข้ามาดูบอกว่าน่า จะแท้นะหนุ่ม
พี่เหลนบึงใหญ่06นะครับมาดูให้
น่าจะแท้
อันนี้ก็กูรูคนหนึ่ง
ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะพี่เหลนหรือเปล่าถ้าผิดหรือไงเดี๋ยวต้องขอโทษพี่เหลนด้วย
พี่เหลนมาดูให้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไงต่อพี่
ใช่คือส่งให้แกดูแกบอกเฮ้ยแท้มีราคานะ
ครับ
ผมบอกงั้นผมก็เลยเริ่มด้วยการว่าผมขอแลก
เอา อ๋อ
ผมโพสต์หัวอินเนี่ยโพสต์ในเพจที่เขาซื้อขายแลกกันแต่ผมว่าโพสต์ว่าผมขอแลกหัวช่างมินคืน
กับพ่อค้าคนหนึ่ง
กับใครใครก็ได้ที่สนใจอะ
อ๋อพี่โพสต์ไปเลย
ใช่
พี่โพสต์ไปเลย
เพราะว่าผมมีหัวอิน
ในเพจในกลุ่ม
อ่ะผมมีหัวอินอันนี้แต่ผมต้องการอยากได้หัวมินแท้
อ่า แล้วเป็นอย่างอื่นได้ไหมแลกกับช็อปมินหรือ
เอามาแลกกัน ได้ได้ได้
อะไรก็ได้ที่เป็นของมินแต่พี่แต่วงเล็บต้องของแท้
ได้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 ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็คือภาษีเท่ากันมูลค่าเท่ากัน
ใช่ได้แต่ถ้าภาษีผมเองเพิ่งรู้นะ จริงๆเหมือนตัวเองก็เพิ่ง เสียโง่เข้าไปอ่ะเพราะว่าหัวอินเนี่ยเขาบอกว่า
อืม ยาก
ยากหายากต้องถามพี่ตั้มอีกคนที่บอกมาหัวอิน
หายาก ครับ
82กออะไรที่เขียน ผม
เขาเขียนว่าไงพี่ในหัว
ไม่ค่อย มั่นใจเขียน ถ้าความหมายคือเจ้าพ่อก่อสร้างอะไรเป็น King of Construction สักอย่างประมาณนี้
King of Construction อ๋อแล้วก็เขียนไว้82กเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อพี่เลยรู้ว่า
เป็นรูปดิ่งแล้วเขียน82
อ๋อโอเคอาจจะเป็นแบบของเป็นหัวของแก๊งพี่เขา
ที่รู้เพราะว่ามันเห็นชัดเจนเลย
ถูกไหม
ผมไม่ทราบอันนี้ผมไม่ทราบเลยผมไม่ทันแกใช่ใช่
ก็น่าจะใช่ก็สายเขาสายพี่เขาของพี่อินเขา โอเค อันนี้หัวแท้ไหมพี่
แท้ครับ อันนี้น่าจะแท้16เลย
แล้ว แล้วอันเนี้ยพี่อันนี้แท้ไหม
อันนี้แท้
อันนี้แท้
แท้พี่มิน53ให้มา
ผมถามพี่นิดนึงดิแท้ไม่แท้ดูไงอันนี้ผมไม่รู้เลย
มินดูยากมากมินมันมีแท้หลายแบบนะผมถ้าถามผมก็ไม่เซียนแต่ถ้าคนส่วนใหญ่
อ่า เอาถ้าพี่ที่พี่รู้
ที่เขา ทั่วไปของมินคือนับเฟืองถูกไหมครับ
ครับ
16เฟืองแล้วก็ตัวนี้ต้องนูนออกตัวเสมา ก็ลองเอาของปลอมมาดูแล้ว
อันไหนพี่เนี่ย
นี่ใช่นี่ปลอมนี่ปลอม
อันนี้คือเป็นงานจัดทำใหม่มั้ง
ใช่งา
ที่เป็นของชำร่วย
น ใช่
ของทางแปดทศวรรษ
ไม่ใช่อันนั้นอันนี้ในงานแบบทศอันใหม่หน่อย
ใช่ไหม อ๋อ
อันนั้นของตามท้องตลาดผมซื้อมาศึกษาดู
อันนี้ของตลาด
ใช่ใช่
อันนี้ของแปดทศเป็นของชำร่วย
ซื้อมาศึกษาใช่ใช่ครับ
โอเค
ของแบบทศเขาจะต่างของตลาดหน่อย
แล้วผมขอเทียบหน่อยพี่ผมขอดูหน่อย
อันนี้เขาน่าจะ17เฟืองนั่นแหละผมว่า
อื
แต่ด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนเราก็คิดอย่างนี้หมด16แท้17ปลอม
ม
แต่ด้วยความมีรุ่นพี่บางคนผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะรุ่นพี่บางคนก็บอกว่ามีรุ่นหนึ่งเป็น17แท้ก็มีแต่ผมเคยเห็นน้องคนหนึ่งมี17แท้
จริงจริงจริงๆใช่ไหม อืม
แล้วหัวมันนูนมาเหมือนกัน หัวนูนเสมานูนเฟืองนูน
อืม
ต้องลองถามผู้
ตัวหนังสือเกี่ยวไหมพี่ไม่เกี่ยว
เขาว่าถ้าเกี่ยวคือเกี่ยวไข่ปลาแต่ผมไม่ชัวร์นะลองถามผู้
อ่า เป็นยังไงพี่ไข่ปลามันเป็น
ก็มันมีละเอียดกับถี่ลองมาลองดูแล้วมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ ผมเคยได้ยินนะพี่แว่วๆนะบางทีถามน้องถามคนที่เล่นเนาะหลายๆคนที่ผมรู้จักผมก็ถาม
ใช่ใช่ ผมก็ศึกษาตามพวกเนี้ย
ผมก็ถามเขาว่าเออดูตรงไหนเขาก็บอกดูไข่ปลาดูอะไรแต่ตัวผมอะถ้าถามว่าผมได้มาสมมติผมไม่ค่อยตามกลับเท่าไหร่เนาะส่วนมากสมมติอย่างผมไปเจอหรือมีคนให้ผมเนี่ยสมมติอะ
ใช่ครับ อ่าใช่
อันนี้หัวปลอมนะ
ใช่
สมมติว่ามีคนให้ผมผมเคยเล่นมิน
อ่าใช่อ่า
ปลอมแท้ไม่รู้ผมก็เอา
ใช่
ผมก็เก็บผมถือว่าเป็นของมินอ่า
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีหลายคนนะที่มาแบบประมาณ มีคนให้มาแต่ส่งมาให้ดูเลยพี่แท้ไหม
อืม
ผมก็เลยถามว่าถ้าไม่แท้แล้วไม่เอาใช่ไหมหรือไง
ครับ
บอกเอาพี่จะแท้ไม่แท้ผมก็เอาของมินอ่ะ
ใช่แท้ไม่แท้มันอยู่ที่ใจเราถูกไหมพี่แต่คือว่าถ้ามันแท้มันก็ดูมีมูลค่าเออแล้วมันมีไหมที่รุ่นที่มัน
ใช่
ถอดเฟืองได้มีป่ะ
ผมไม่มี
แต่มันมีใช่ไหม
มีครับ
เป็นแบบนี้ไหมหรือเป็นอีกแบบหนึ่งพี่
เขาจะเขาน่าจะปูดสูงกว่าเยอะ
ถอดเฟืองได้คือถอดเฟืองตรงนี้เหรอ
ใช่ไงเห็นผมไม่เคยเห็นนะแต่มีของพอดีวันนี้น้องไม่ว่างเพราะฉะนั้นคือเขาบอกถอดได้หมดเลย เนี่ยรูปเนี่ย
โอเคคนที่มีนี่ผมรู้จักไหม <laughs> โอเคเดี๋ยววันหลังไปขอถ่ายเขาดีกว่าโอเค
<laughs>
แล้วก็มาอันนี้เนาะเดี๋ยวผมขอ อันนี้แท้ไหมพี่
หัวอันนี้ผมถ้าผมว่าของที่มือของที่ตอนนี้นะผมว่าไม่แท้แต่ผมเคยถามรุ่นพี่คนหนึ่งเขาบอกว่ายุคเขาเคยมีทำแบบนี้มาก็คือพี่คนนี้เรียน49เขาบอกเคยเห็นเคยมีคนทำมา แต่ถ้าถามผมว่าแท้ไม่แท้ผมไม่ชัวร์
เนี่ยนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าจำ EP แรก ที่สัมภาษณ์ผมที่บ้านผมนะ มันจะมีช็อปปวสตัวหนึ่งเป็นช็อปของเขียนแบบของพี่อ๋อมอะที่ผมพูดอะว่ามันเป็นบล็อกแบบ
อ่ะ
มีความสัมพันธ์ระหว่างมินกับบึงใหญ่ก็คือนี่เลยคล้ายๆเนี้ยเป็นสองเฟืองนะครับวิษณุนั่งนะเห็นไหมมีก้านบัวแล้วก็ตัวบัวน่ะเป็นโลโก้ที่นี่มินบุรีนะครับคืออย่างนี้เลยผมชอบนะพี่บล็อกเนี่ยส่วนตัวผมชอบผมชอบอะไรที่มัน
ใช่
original ดูแบบดั้งเดิมคลาสสิกคลาสสิกอ่ะครับผม แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวผมเนาะผมขอดูนะว่าผมอยากรู้ชิ้นไหนบ้าง อันนี้ดีกว่าอันนี้เคยเห็นตั้งแต่เรียนค่ำแล้ว อันนี้ได้มาไงพี่พอไปเช่ามาหรือยังไงพี่ตัวนี้
อ๋ออันนี้ของรุ่น60ฮะ อันนี้ อันนี้ได้จากรุ่น60โดยตรง
แท้ๆไหมพี่
แท้มีชื่ออยู่ใต้บอกมันบอกมันได้จากเจ้าของแหวนโดยตรงเลย
มีชื่อด้วย
ใช่ครับได้จากเจ้าของแหวนโดยตรง
แล้วก็สังเกตนิดนึงเนาะพวกแหวนพวกเนี้ยถ้าไม่ได้ใส่อะเหมือนรองเท้าจะเหลืองนะถ้าไม่ได้ใส่เนี่ย
คืนนี้
แต่ถ้า
ไม่ได้ล้างไม่อะไรครับเอามัดก่อนก่อนมาผมก็ปล่อยตามธรรมชาติไป
แต่ถ้าแหวนเนี่ยพวกเนี้ยพวกโลหะเนี่ยถ้าเราไม่ใส่มันจะดำเนาะ
ใช่ครับเหมือน
แต่ขัดก็ออก
ถ้าเงินแท้ถ้าเราไม่ใส่มันจะดำแต่ถ้าบางมัดใส่มันจะไม่ดำละ
เพราะอะไรพี่ขี้ใครเรา
เขาบอกว่าเหงื่อหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะเขาบอกเหงื่อหรืออะไรนะ
มีเหตุผลครับผม ผมดูก่อน บูเยอะมากเลยพี่ อันนี้ของช่างพิมพ์ไหมผมหยิบถูกด้วยรุ่นพี่ของรุ่นพี่หนุ่มไหมหรือ
ใช่ครับ ใช่ใช่ ไม่ใช่อ่ะอันนี้น่าจะเป็นรุ่น63ทำ
63โอเคครับแล้วก็มามีของ ลูกไว้พ่อไหมเดี๋ยวก่อนนะ
พอมีอยู่บ้างนะรู้ไหมพ่อ
ในบนโต๊ะนี่มีไหมครับพี่
ถ้าลูกไอ้พ่ออันนี้ก็นี่ใช้อันนี้ก็ใช้ลูกไอ้พ่อเนาะ
นี่ โอเคใช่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 
อันนี้ก็ใช้ อันโน้นก็ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวตัวนี้นะครับนี่เป็นหมวกเนาะเป็นหมวก
รู้สึกว่าถ้าลูกไอ้พ่อผมจะขายไปสองชิ้นมั้ง
ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะครั้งที่ 3
สองชิ้นแรกของชิ้นสองผมตั้งใช่
อันนี้ครั้งที่ 3ผมกับพี่ตั้ม63ช่วยกันจัดงานขึ้นมาจัดที่13เหรียญมินบุรีนะฮะตอนนั้นก็ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดก็300คนได้ก็มีดนตรี ปองแป้งปองแป้งมาเล่นนะครับแล้วก็ทำของชำร่วยออกมาตอนนั้น
ตามยุคสมัย
ใช่เพราะตอนนั้นมันยังไม่อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับตอน
มีก็บุญแล้วอ่ะพี่ใช่ไม่เหมือนสมัยนี้ แล้วก็ตัวนี้ ก็ลึกตัวนี้ที่ ไม่พอจำได้ไหมครั้งที่เท่าไหร่พี่
หนึ่งหรือสองผมว่าอันนี้พี่ต่อย
ผ มจำไม่ได้นะแต่คนที่จัดทำเนี่ยเป็น พี่ตอย 57 พี่ตอย 57นะครับก็โลโก้จะเป็นของสมาคมนะพี่นะสมาคมศิษย์เก่านะแล้วมาทำกันนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่าใช่นั่นคือพี่ต่อย ใช่ครับสมาคม
โอเค แล้วก็นิดนึงอันนี้นี่ของคนรู้จักผมนะ นี่คือเนี่ยถ้าติดไปเนี่ยไปเรียนเนี่ย
ไม่โดนแน่นอน
ถ้าโดนยิงมาไม่ตายนะพี่ติดตรงหัวใจยังไงก็ไม่เข้าขั้วหัวใจนี่คือยังไงก็เป้งกระเด็นออกแน่นอนใหญ่มากครับพี่
ถ้าพูดถึงใหญ่มากมัน จะผมไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีเข็มมือใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกอันหนึ่ง
ที่พี่เหลนจะทำ
ใช่ใช่ใช่ อันนั้นก็ผมว่าก็สวยดีเหมือนกัน
สมัยก่อนต้องบอกว่ายุค90นะ มันไม่เหมือนสมัยนี้นะ
ใช่ครับถ้ายุค90มัน
เขาจะทำอะไรอ่ะหัวเข็มขาดเข็มต้องใหญ่เวอร์วังเวอร์วังอ่ะใช่ไหมพี่แต่ก่อนหัวแบบหัวแบทแมนหัวแบบหัวแชมป์โลกอ่ะแต่ก่อนเขานิยมกันอ่ะเหมือนใส่ให้เห็นอ่ะ
ใช่ เหมือนบางทีเขาใช้งานหรือเปล่า <laughs> ว่าหรือก็ไม่รู้นะ
ก็มีส่วนพี่ก็เป็นอาวุธประจำกายได้
จะ
เขาออกแบบมาโอ้นี่ผมเพิ่งรู้นะเขาออกแบบมาเพื่อเป็นอาวุธ
<laughs>
แล้วก็ ผมขอดูหน่อยเนาะอันนี้คือเหรียญรางวัลใช่ไหมพี่ ทั้งหมดเลย
อันนี้ส่วนใหญ่เป็นเหรียญฟุตบอลมากกว่าครับ
เหรียญรางวัลที่
ฟุตบอลที่ช่วย
ในนามที่พี่ไปแข่งใน
ไม่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นมินมินครับแล้วก็กีฬาสีตอนเรียนอะไรประมาณนี้
อันนี้คือกีฬาสีตอนเรียน
ใช่
แล้วก็มินครับ
ครับ
มีไปแข่งของในนาม
ช่างมิน
ในช่างมินบุรีไหม
ถ้ามินบุรีไม่
มิน
น่าจะไม่ได้ไม่ค่อยได้เหรียญส่วนใหญ่จะเป็นถ้วยมากกว่า
ไม่มี อ๋อ โหนี่ปีลึกมากเลยนี่ครับนี่ครับ
อันนี้มีคนให้มาไม่ใช่ของผม
โหลึกผมก็เก็บนะ ผมมีตอนสบกาญจนาก็มี
ใช่ ถ้านะผมถ้านะผมไม่ได้เล่นเลย
ผมเป็นคนเก็บคนหนึ่งพี่เก็บจริงๆสมุดเรียนผมยังเก็บเลยพี่
<laughs> อ่ะถ้ารุ่นผมก็คืออันนี้ใช่อันนี้รุ่นผมโดยตรง
ไหนขอดูหน่อยครับ
ตรงรุ่นเลยของผมเองได้เอง
สวยมากสวยมากสวยมากคลาสสิก
มีบางเหรียญให้
บางคนมองไม่มีค่านะจริงๆแต่สำหรับคนบางคนสำหรับคนบางคนนี่มีค่ามากนะครับผม
น้องๆเขาไปแล้ว ใช่ใช่ อันนั้นต้องดูว่าสองอันนี้อันไหนเก่ากันผมก็มั่นใจนะที่มึงบอกมาแล้วก็มีบางอันให้น้องแล้วเนี่ยอันนี้กัน อันนี้ตัว
อันนี้1998อันนี้ลึกกว่าพี่ปี41อันนี้ 2004
ใช่